สวัสดีครับโกดังอัปเดต สเตชั่น เราจะมารีวิวกระสอบอันนี้จะเป็นเสื้อทหารนะครับ เอ่อซึ่งตัวนี้รหัสก็จะเป็น T สองห้าศูนย์ เป็นแบรนด์ของ Texas ยู เอส เอ นะครับยังไงเดี๋ยวลองมารับชมไปพร้อมๆกันนะครับ กระสอบรุ่นนี้จะถูกระบุว่าเป็นงานกองทัพนะครับ ทีนี้โดยส่วนใหญ่เนี่ยก็เกือบทุกชิ้นมันก็จะต้องมีป้ายกองทัพติดมาด้วยนะครับแต่บางตัวก็อาจจะเป็นเป็นแฟชั่นเป็นอะไรก็ว่าไปอย่างนี้นะฮะ ถ้างานกองทัพมันจะมีป้ายพวกนี้ติดมานะฮะ อ่าลองไล่ดู เทเทออกมาเลยไหมหรือยังไง จะหยิบเทดีกว่านะเทเลยดีกว่าแล้วก็เออแล้วก็ไล่หยิบทีละตัว ทีนี้มันก็จะปนๆมาทั้งเสื้อทั้งกางเกงนะครับ แต่เคยเห็นบางกระสอบลูกค้าได้ไปก็เจอแต่เสื้อนะฮะก็พูดยากเหมือนกัน งั้นแล้วแล้วแต่กระสอบนะครับเราไปลุ้นเอาเนี่ยกองทัพนะฮะมันก็จะมีสิ่งเหล่านี้มีป้ายอย่างนี้เราบอกมานะครับ จะพูดว่าที่ไหนอะไรยังไงนาโต้อันนี้อันนี้กางเกงของนาโต้นะครับอ่า
ตอนนี้รีวิวช้าหน่อยนะลูกค้าจะได้เห็น
อ่าอ่าได้ได้งั้นลองลองลองดู นะนี่นะฮะป้ายนะฮะ นี่ก็นาโต้นะครับเสื้อนาโต้ นี่คนคนเล่นงานทหารก็จะจะต้องดูอย่างเงี้ยนะครับข้อมูลพวกป้ายอะไรต่างๆ ถ้าว่างานกองทัพแล้วจะต้องมีป้ายกองทัพติดมาอย่างที่ว่านะฮะอันนี้มีอาร์มมีอะไรติดมา อ่าป้ายในนะฮะต้องมีต้องมีระบุ นี่ก็นาโต้นะฮะส่วนใหญ่นาโต้อ่านี่อย่างนี้นะฮะ
เอาไว้ลูกค้าดู
อ่านะครับอาร์ม มีอาร์มมานะฮะอาร์มตรงนี้ ยู เอส Marine อันนี้ก็ทหารเรือนะครับ อ่า
เป็นกางเกง
อ่าอันนี้ลายดิจิตอลนะฮะ จะมีป้ายบอกมานะครับ นะฮะ อ่า แต่จะมีของผู้หญิงปนมาบ้างนะครับแต่หลักๆจะเป็นผู้ชายครับ นะฮะก็จะมีป้ายเนี่ยสองป้ายนี่ก็ใช่แล้ว
เดี๋ยวดูก่อนมีอะไรบ้าง
อ่าอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
อันนี้ก็มีป้ายในนี้อีกนะคะ
อ่าอ่าใช่ใช่มันต้องมีป้ายในอย่างนี้นะฮะป้ายที่เย็บติดเนี่ย เนี่ยใช่หมดมีป้ายอย่างนี้นะครับอ่า ก็จะมีขาสั้นเป็นคาโก้ก็มีนะครับขายาวมีเสื้อปนกันมา
เป็น
อ่า นาโต้นะครับอันนี้ดิจิตอล
นี่ก็เป็นเชิ้ตเนาะ
อ่า อันนี้ก็ Air Force นะฮะอากาศนะครับ เป็นลักษณะแจ็คเก็ตนะฮะแจ็คเก็ตกึ่งหนาบ้างแต่ไม่ออกหนาซะทีเดียวเพราะผ้ามันก็ยังบางๆนะฮะ ตัวนี้อะไรเอ่ยนี่ลายพราง พรางนี่ก็นาโต้เหมือนกันนะฮะ โอเคมีอาร์มไหมไม่มีนะ
ไม่มี
อ่านะครับ ป้าย นี้
โอเค
มองแล้วก็กระสอบนี้จะไม่พลาดครับ military เป็นจะมีป้ายทุกตัวเลยนะฮะ เป็นทหารเอ่อกองงานกองทัพแท้จะต้องมีป้ายเหล่านี้ นะครับ NATO size นะฮะ
แต่ละกระสอบลูกค้าก็ลองไปไปเปิดดูเอานะคะ เพราะอันนี้คือกระสอบที่เรา เปิดเป็นตัวอย่าง
นี่ฮะป้ายอยู่นี่ป้ายอยู่นี่
ยู เอส เอ
อ่า made in ยู เอส เอ นะฮะอย่างนี้ครับ อ่านี่แจ็คเก็ตละ นี่แจ็คเก็ตละทีนี้ว่าจะทำราคายังไงก็ไปดูรุ่นดูปีดูแบบ ตัวนี้น่าจะไม่เบาอยู่นะครับดูนะฮะเนี่ยทองเหลืองอย่างนี้ ซิป ซิปเขาเป็นอย่างนี้นะครับ ยู เอส Army นะ
เชิ้ต
นี่นี่นี่อ่าป้ายอยู่นี่
นี่เป็นแนวเรียกว่าอะไรแนวเชิ้ต
ก็เป็นกึ่งกึ่งแจ็คเก็ตอ่ะเป็นเสื้อทหารนั่นน่ะเสื้อทหารแขนยาวอย่างเงี้ยนะครับ
เป็นกางเกง
เรียกว่าเสื้อทหารเลยอ่า ครับกองทัพแท้นะครับอ่าป้าย ตัวนี้แจ็คเก็ตมั้ง
แจ็คเก็ต
อ่านี่ออกแจ็คเก็ต มาเต็มเต็มเลยฮะเนี่ย
เป็น
ดูซิปหน่อยดิดูซิป หัวหัวซิปหัวซิปมีไหม อ่านี่นี่นั่นนั่นหัวซิป
ก็
อ่าแจ็คเก็ตนะครับ
แจ็คเก็ต
อ่า ป้ายอยู่ข้างใน
ก็มีตัวหนาตัวบางผสมกันไปนะคะทีนี้จำนวนตัวบางทีแต่ละกระสอบเนี่ยจะไม่แน่นอน
ผสมครับผสมกันไป ไม่เป๊ะไม่เป๊ะอ่าเพราะว่า
เพราะว่าน้ำหนัก
บางกระสอบที่เจอเสื้อล้วนเลยนะครับไม่มีกางเกงเลยแต่นี่กระสอบนี้ยังมีกางเกงมาเยอะอ่าอันนี้มีป้ายห้อยด้วยน่าจะเป็นมือหนึ่งมาเลยหรือเปล่ามียังมีป้ายเหมือนไอ้พวกไอ้ deadstock ตัดสต็อกมา ตัวนี้เป็นออกแฟชั่นเนาะ
อืม
ออกทรงแฟชั่น
ป้ายไม่เจอ
หรือว่าหรือว่าตัวนี้จะเป็นทรงแฟชั่น
อืม
ออกเป็นงานแฟชั่นนะฮะ
นี่เป็นไชน่า
ไชน่า
นี่หน้าเราถึงหาป้ายอะไรกองทัพใช่ไหมไม่เจอ
อ่าไม่เจอไม่มีป้ายกองทัพหนึ่งตัวแล้วนะ
แต่มันก็มีปนมาบ้างนะคะ
อ่า อาจจะมีหลุดมาบ้างนะครับ
ปนมาทีนี้ทางโรงงานทางโกดังเราจะไม่รู้หรอกว่าข้างในจะเป็นอะไรบ้าง เพราะว่าแล้วแต่
ก็ต้องต้องต้องไปลุ้นเอาครับลุ้นเอา
อ่า
นะฮะ
ธรรมชาติของผ้ามือสองนะลูกค้าก็ไปลุ้นเอาว่า ออกมายังไง แต่นี่เป็นแนวทาง
แต่อย่างน้อยๆถ้าว่าไอ้แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์มันเป็นกองทัพแท้เราก็ happy ไปนะฮะ
ก็กำไรเยอะไปกระสอบนั้น
นี่ฮะ arm นะฮะมี arm มาเลย Air Combat นะฮะ Air Combat Air Force นะฮะนี่ทหารอากาศนะฮะมี arm arm ยศนะฮะ
อันนี้ข้างในไม่เห็นมีปักอะไรนะ
เดี๋ยว
ไม่เห็นมีอ๋อถูกล็อกออก หรือว่าไม่ไม่ไม่ได้ถูกล็อกมันลอก
ใช้งาน
เออมันถูกใช้งานไป
ตัวหนังสือยังมีอยู่ ใช้งานแล้วมันจะเสื่อมไปตามสภาพอย่างนี้
อันนี้ก็ ยู เอส Army นี่
ยู เอส Army มีอาร์มมานะฮะ
อ่าเนี้ยเราก็ไม่รู้นะมีความหมายว่ายังไงลูกค้าท่านใดที่มีความชำนาญ
แล้วถ้าคนที่เล่นเล่นผ้าทหารเขาก็จะดูอาร์มดูอะไรกันนะครับ
อ่า ท่านใดที่มีความชำนาญก็
บางบางอาร์มบางชิ้นก็ชิ้นเป็นพันยังมีเลย
ค่ะก็ลองวิเคราะห์เอานะคะ
นะฮะ
เพราะจริงแล้วความรู้เรื่องทหารเนี่ยลูกค้าจะรู้เยอะกว่าทางโกดังอีก
อ่าอ่าแน่นอนอยู่แล้วเพราะเราเรานำเข้าเราไม่ใช่ผู้ขายเราก็
เราจะไม่ได้ค่อยได้สังเกต
จะรู้รู้จากที่ลูกค้าบอกมานั่นแหละ
และเป็นตัวกางเกง
นะครับ นี่ป้ายอยู่นี่ นะครับ อ่าโอเคมาต่อเลย อ่านี่อันนี้อะไรเนี่ย
นี่อะไร
โอ้ดูงานเก่าๆอ่ะตัวนี้เหมือนแต่งมาเลยอ่ะ
แต่งมาแล้ว
นี่แสดงว่าเจ้าของเดิมแต่งมันนะเนี่ย แบบคล้ายๆอินดี้หน่อยแล้วก็มีหัวทางศิลปะมั้งแต่งแต่งมา
นี่ก็กางเกง
อ่ะต่อเลยครับ
ไม่ได้ตัดแขนมา
อันนี้อันนี้แต่งหรือเปล่า ตัดแต่งมา
แขนมันคงขาดมั้งคนใช้เขาก็เลย
เออแล้วแต่แล้วแต่อารมณ์อารมณ์เขาอะ
แต่งมานะ อืมอันนี้เหมือนกัน
แล้วแต่นะฮะแท้อยู่แล้วแท้อยู่แล้วอ่าป้ายมี
ส่วนใหญ่จะเจอเป็นป้าย
อ่าแจ็คเก็ตตัวนั้นสวยนะลองดูดิ
แก้นะคะ ค่ะก็ดูว่าตัวไหนไปขายกำไรมากกำไรน้อยก็ลองดูเอา
ลองดูลองดูอ่าดูหัวซิปเนี่ย ยู เอส เอ นะครับเนี่ยชัดเจน
ก็ตัวนี้ผ้าไม่หนา
อ่านี่ก็จะมีอาร์มมีอะไรมานะฮะ Air Force นะฮะ ฐานอากาศ
ข้างใน ตัวนี้จะกระสอบนี้จะค่อนข้าง ให้ดูละเอียดหน่อยแต่ก็ตามเวลาของวิดีโอนะคะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องต้องก็คงไปไปไปไล่โพสต์เอา กว่าจะอัพ YouTube ก็ช้าหน่อยละครับไอ้วิดีโอนี้ถ่ายกันยาวเลย
ว่าอยากให้ลูกค้าเห็นชัดๆจริงๆ เพราะราคากระสอบมันก็สูงอ่ะ
อ่ามันต้องต้องละเอียดอันนี้อ่านะฮะนี่
อืม เราก็ขายตาม
นี่จนมาถึง
เข้าอ่ะเนาะ
ประมาณจะเกินครึ่งแล้วเนี่ยก็เพิ่งเจอไอ้ไชน่าเมื่อกี้ที่ไม่มีป้ายเนี่ยหนึ่งตัว
เจอไชน่าไปหนึ่งตัว
นะครับที่ส่วนใหญ่แล้วทุกตัวเราเจอมีป้ายหมดเลย อ่ะมาต่ออันนี้ดีต้อนสวยเดีย
แต่ก็แล้วแต่กระสอบมันเนาะเราก็เราก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะทางโกดังเองก็จะตอบไม่ได้
ครับครับอันนี้ไม่เป็นไรอ่าลูกค้าก็ทำความเข้าใจเอานะครับแล้วเราถ่ายกันสดๆเลย
เออ ขายกันสดๆให้เห็นกันจัด
เห็นเห็นโอ้ตัวนี้อะไรเนี่ย โอ้มามันเลยตัวนี้ แจ็คเก็ตอันนี้ต้องบอกว่าลุยลุยหน้าหนาวแล้วมั้งเนี่ยหนาแต่ว่าซับมีซับนี่น่าจะถอดได้ สังเกตนะฮะมันแยกชิ้น มันถอดได้แล้วก็แค่แค่ว่าเพิ่มเติมเวลาคนไปอยู่ที่หนาวหนาวอ่ะ
ๆได้ เวลาอากาศหนาวเนาะเอาซับมาถอด
อ่าอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย แล้วชิ้นในขนาดชิ้นที่ว่าถอดนี่มันก็จะมีป้ายกองทัพมาด้วยซึ่งซึ่งให้รู้ว่าเป็นของของเขาแท้ๆนะครับ ซิปเขานะฮะซิป วาย เค เค นะฮะ
ก็กางเกง กางเกงก็มาพอสมควรเหมือนกันนะคะ หลายตัวเหมือนกัน
ก็เยอะอยู่ครับ
เท่าที่เจอ
หยิบเหมือนชิ้นต่อชิ้นเลยเนี่ยได้กางเกงเยอะอยู่ลูกนี้ แต่โรงงานนี้ผมกำหนดเขายากนะครับพยายามคุยกับเขาเอ๊ะคุณผสมผสานให้มันได้ทุกกระสอบไหมมันตอบยากมันอยู่ที่เด็กมัน
บางบางกระสอบเราเปิดมาเราก็เจอแต่เสื้อเนาะ
หยิบแพ็คอะ เออส่วนใหญ่ไอ้ไอ้บางอันนี่เสื้อล้วนเลยจนลูกค้าบอกเอ๊ะไม่มีกางเกงบ้างเลยผมเลยคิดว่ารายการนี้ทีแรกนะฮะคิดว่าจะมีแต่เสื้อด้วยซ้ำแต่จริงๆแล้วไม่ใช่มันมีกางเกงด้วยก็คงเป็น ถือว่าแก้ไขข้อมูลจากวิดีโอนี้เลยนะครับลูกค้าท่านใดที่เคยตามทหารเท็กซัสกับผมอยู่ ก็ให้รู้ไปเลยว่าจริงๆแล้วมันมีกางเกงด้วยนะครับ เพียงแต่ว่าจะฟุกไปเจอบางกระสอบที่ได้แต่เสื้อหรือเปล่าแล้วแต่ฟุกนะ
เออรุ่นเออใช่
อันนี้แล้วแต่ดวงแหละแต่แต่ละถุงผมก็ไม่รู้ว่าข้างในมันใส่อะไรมาบ้างนะต้องต้องไปลุ้นเอา งั้นก็ถือว่าได้ขอให้เอ่อเหมือนเป็นการประกาศจากวิดีโอนี้แล้วกันนะครับว่ารายการทหารของเท็กซัสผมเนี่ยมันมาทั้งเสื้อทั้งกางเกงนะครับ เพียงแต่บางกระสอบอาจจะไม่ได้กางเกงอะไรอย่างนี้นะครับ ป้ายอยู่นี่ โอเคอ่ะอันนั้น ดิจิตอลอ่ะ
ค่ะดิจิตอล
อ่านะครับนะมาเป๊ะๆเพิ่งเจอไชน่าเมื่อกี้ตัวเดียว
ดิจิตอล
อ่าอันนี้มีไหมหนาหนาไหม
นี่จะเป็นทรงผู้หญิงมั้งคะ
ผู้หญิงผู้หญิงโอ้นี่ใหม่อยู่เลยตัวน่าน่าน่าจะใหม่อยู่เลย
โอ้นี่ ใหม่อยู่เลย
ป้ายกริปเลยของใหม่ตัวนี้ของใหม่ เผลอๆตัดสต็อกมา ครับอ่าอย่างนี้ นะฮะจะอยู่ฝั่งนี้ โอเค
นี่เรารีวิวให้ดูเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะเนี่ย
ก็ค่อนข้างละเอียดครับละเอียดเห็นละเห็นละเห็นละ
อันนี้ป้ายจะค่อนข้างเลือนลาง
ซูมไปละ เนี่ยนะครับภายในอยู่นี่
ใช่เลย
อ่าป้ายนี้อยู่นี่
อ๋อนี่ไงเป็นป้ายใหม่แล้ว
อืม ของใหม่อยู่ตัวนี้โอ้โหป้ายลื่นอยู่เลย
นี่มันเป็นไอ้นี่สติกเกอร์มั้ย
ไม่ไม่ไม่เป็นป้ายเขาเลยเขาไอ้นี่เลย
เหรอ
อัดความร้อนลงไปเลยเนี่ยฮะสังเกตนะฮะมันไม่ใช่แกะออกนะนี่อัดความร้อนลงไปเลย
อ๋อเห็นไหมคนขายยังไม่รู้เลย
อืม แล้วแสดงว่าตัวนี้ตัดสต็อกมา ป้ายอยู่นี่ นะครับเอาละถึงไหนละ
ตัวละจนหมดแล้ว
โอ้อ่ะมามา อันนี้ก็จะมีนะฮะอาร์มมีชื่อมีอะไรมา
ให้ดูกันเกือบร้อยเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ของกระสอบเลยนะ
อ๋อไม่ติดอาร์มมามีชื่อกับเอ่อสังกัด เอ๊ะตัวนี้ลายน่ารักดีนะฮะ
เชิ้ต
เออ ลายน่ารักเชียว
ป้ายไม่มีเนาะ
อ่าอันนี้ก็น่าจะของผู้หญิงกางเกงเนี่ยไซส์เล็ก
ตัวเล็ก
ทหารหญิงเอวบางร่างน้อย อ่าป้ายอยู่นี่ โอเค ลายดิจิตอลนะฮะ
ไม่ไม่มีป้ายนะ
น่าจะเป็นแฟชั่นนะปะ เป็นเหมือนแจ็คเก็ตนะฮะตัวนี้แต่ผ้าดีใช่นะ เดี๋ยวก่อนนะถึงไม่มีป้ายแต่จะดูตัวบางทีมันสแตมป์อยู่ที่ตัวผ้าด้วยถ้าของเขาแท้ๆเนี่ย มันจะมีหรือเป็นระบุเป็น navy เป็นอะไร
มีนี่ มีเนี่ย
มีมีอ่าแสดงว่าเป๊ะ บางทีมันอยู่ที่ตัวผ้ามีเลยนะครับมันจะมีสัญลักษณ์ navy หรืออะไรเดี๋ยวต้องต้องมานั่งหา
กางเกง
นี่ครับ เกงตัวนี้เหมือนเข้าเข้าเข้าชุดกับไอ้เสื้อนี่นะ
เนี่ยเสื้อ
เนี่ยเนี่ยโอ้โหกระสอบนี้แคลไปนี่ได้ชุดนี้นะ
มาเป็นชุด
นี่นี่ชุดนี้เลย เข้าคู่กันเลยนะฮะ
มีบ้างมียศด้วย
อ่านี่มีบ้างมาอ่ามีบ้างนะฮะ
มียศถาบรรดาศักดิ์ด้วย
Air Force อ่ายศเขายศเขาสิบเอกก็เปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
สามสามเส้นไม่รู้อ่ะสิบเอกมั้ง
เนี่ย
ดูไม่เป็น
เราก็ดูไม่เป็น
ดูไม่เป็นหรือในร้อยก็ไม่รู้ดูไม่เป็น อ่าเดี๋ยวถ้าคนดูเป็นก็จัดไป โอ้อันนี้ยศใหญ่กว่ามั้งนี่เส้นเยอะเลยเนี่ยนี่ โอ้อันนี้อันนี้มามาเยอะดีฮะมาเยอะดีฮะ เห็นบางคนเขาบอกไอ้อาร์มพวกนี้มันบางอันมีราคาเขาไปแงะขายได้เลยนะครับ เขาขายแยกชิ้นเลยนะ เอาอาร์มขายอย่างเดียวได้แล้วก็เสื้อก็ขายไป
อ่านี่ป้าย
อ่านะฮะแล้วแต่
แจ็คเก็ตสวยจังเลยตัวนี้
ความถนัดโอ้ยตัวนี้สวย สวยสวยกริปเลย
เราเห็นป้ายก่อนให้ดูข้างนอก
อ่า work เลยเป็นไหนชูดิ โอ้ใหม่อยู่เลยอ่ะ
เป็นแจ็คเก็ตกันหนาวที่สุด
สวยนะครับสวยนะครับตัวนี้
คนตัวหลายตังค์เนาะ
หลายครับจะรู้จักขายกันหลายนะครับตัวนี้ลองไปเดินสำรวจดูได้
ลองเดินดู
หลักพันครับ
ที่การตั้งราคาก็อยู่ที่ราคาของลูกค้า
แล้วก็อยู่ที่รุ่นด้วยนะฮะบางรุ่นมาแรงๆหนักเลยนะครับ ตัวนี้ใหม่เลยนะสภาพดีอยู่เลย เนี่ยไหมฮะซิปก็ลงว่า ยู เอส เอ นะครับ ลักษณะนี้เอ๊ะเดี๋ยวนะ
บางทีของพวกนี้ขายไม่กี่ตัวก็ได้ค่ากระสอบละ
วิสลอนอ๋อ วาย เค เค ยู เอส เอ โอเค อ่าแจ็คเก็ตสวยอีกแล้วโอ้ยมาเป็นคู่เลย
นี่ยังใหม่อยู่เลย
โอเคโอเคตัวเนี้ยทำเนี่ยตัวเนี้ยได้เงินน่ะสองตัวเนี้ย เนี่ยนะฮะ มีบ้างมานะฮะ เนี่ยใหม่ๆสภาพดีๆอย่างเงี้ยบวกได้บวกเลยครับ
มีบ้างตรงนี้ด้วยนะ
ไม่อันนี้ชื่อเขานะ
นี่น่ามีผล
เดี๋ยวแป๊บแป๊บเขาดูจะดูหัวซิปมันหน่อยน่าจะเหมือนเมื่อกี้แล้วมั้ง วาย เค เค นะ
มันอยากเห็นเป็น วาย เค เค
อ่าส่วนใหญ่ วาย เค เค ยู เอส
นี่มีของเด็กติดมาหนึ่งตัว
อ๋อ ของเด็กนี่ก็มีราคานะครับทำดีๆได้นะฮะเนี่ย ไปปั้นเอา อ๋อเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอ๋อเขามีสัญลักษณ์อย่างนี้บางทีเขาก็แยกชิ้นขายนะฮะของพวกนี้ อยู่ข้างในป้ายอยู่ข้างใน อ่านะฮะ
ตัวสุดท้าย
โอ้วิดีโอไปตั้งสิบห้านาทีแล้ว
<laughs> เป็นกระสอบ
<laughs> ยาวยาว
เป็นกระสอบที่ใช้เวลานานอยากให้ลูกค้าเห็นชัดๆนี่ตัวนึงตัวสุดท้ายแล้วค่ะ
โอเคโอเค อ่า อืมลายสวยดี อ่ากองทัพแท้เหมือนกันนะฮะลายสวย
โอเคค่ะ
เป็นคาโก้ขายาวนะฮะ เอาละ ไม่ผิดหวังครับงานกองทัพตู้นี้ ออกมาแล้ว ใช้ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้น ท่านใดที่เล่นรายการทหารที่เน้นกองทัพแท้กระสอบนี้ก็ผมว่าเอาไปทำกำไรได้นะครับ ก็ลองดูครับ ถ้ามีข้อสงสัยเพิ่มเติมยังไงลองดูที่หน้าเว็บนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท อัปเดต ขีดกลาง สเตชั่น ดอท คอม เบอร์โทรแล้วก็ Line ไอ ดี จะลงไว้ใต้โพสต์นะครับ ยังไงก็ท่านใดมีข้อสงสัยเพิ่มเติมก็ลอง inbox มาสอบถามได้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับสวัสดีครับ